สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ในหัวข้อเรื่อง 7 วันหลังจากที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้กำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็น Timeless เนาะเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ นับไปอีก 7 วันนะคะ และการอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะแต่ใครที่เชื่อใน magic ของไพ่ทาโร่ไพ่ทาโร่เปิดต่อหน้าใครเรื่องนั้นมักจะเป็นของคุณงั้นเราเข้ามาติดตามชมกันเลยนะคะ วันนี้แม่หมอจะเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับ วันนี้แม่หมอจะเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับ คนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ10 ใบนะคะ แล้วเราจะมาอ่านคำทำนายกันนะคะ แม่หมอขอตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ 7 วันหลังจากนี้จะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ สิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิด ขอให้พี่ไพ่เป็นคนบอกเป็นคนเล่าเรื่องนะคะมา10 ใบนะคะ มาอ่านไพ่กันนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใน 7 วันนี้นะคะ ใบแรกNine of Swords ช่วงนี้คุณนอนไม่หลับ คุณนอนไม่หลับ คุณมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ครุ่นคิด นอนน้อย พักผ่อนน้อยนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ การพักผ่อนมันเป็นการดีที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่พักผ่อนเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บตามมา หรืออาจจะเป็นในเรื่องการเจ็บป่วยในเรื่องของจิตใจตามมาก็ได้นะคะ หรือช่วงนี้บางคนอาจจะฝัน เขาเรียกว่าอะไร ฝันไม่ค่อยดีนะ ฝันเป็นลางบอกเหตุก็ได้นะคะ มา9 ดาบแล้วยังมี8 ดาบอีก สงสัยจะมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้กังวลนะคะ มันเป็นลักษณะ8 ดาบเป็นลักษณะของความคิด ความวิตก ความกังวล อุปสรรค ปัญหา ดาบหมายถึงอุปสรรคและปัญหาเนอะ ช่วงนี้มีปัญหาให้ครุ่นคิด มีปัญหารายล้อมมืด8ด้านเนอะ เป็นลักษณะของการถูกปิดตา แล้วก็รายล้อมอยู่ด้วยปัญหาเนอะ ยังหาทางออกไม่เจอ แต่ว่าทุกๆปัญหามันมีทางออก ดูจากในไพ่นี้เนอะดาบมันล้อมอยู่ก็จริง แต่มันไม่ได้ล้อมเอาไว้ทั้งหมดนะคะ มันมีทางออกอยู่เพียงแต่ว่าคุณยังหาทางออกไม่เจอ คุณเลยแบบคิดอยู่อ่ะ คุณคิดอยู่กำลังหาวิธีหาหนทางอยู่นะคะ Four of Cup Four of Cup เป็นลักษณะของการนิ่ง มีสมาธิ เขาอยากให้คุณใช้สมาธิ อยากให้คุณใช้เวลาอยู่กับตนเอง ใช้ความคิดให้นิ่งให้ได้ที่สุด เหมือนช่วงนี้ใครมาหยิบยื่นอะไรให้ สิ่งดีๆที่จักรวาลมาหยิบยื่นให้นะคุณก็ยังไม่อยากรับเพราะคุณไม่มีสมาธิในการที่จะไปเอามือออกยื่นออกไปรับคุณอยากจะ นิ่งๆอยู่ก่อนใช้สมาธิอยู่ก่อนใช้สมาธิก็จะดีมากช่วงนี้ใครสวดมนต์ใครปฏิบัติธรรมเห็นไหมผู้ชายคนนี้เขานั่งเหมือนนั่งนิ่งๆนั่งอาจจะนั่งปฏิบัติธรรมหรืออาจจะนั่งคิดอยู่นิ่งๆของเขาอยู่นะคะการคิดการนิ่งการมีสติอยู่กับตนเองมันจะทำให้สมองเราโปร่งเราโล่งและเดี๋ยวเราก็จะสามารถหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนั้นๆได้นะคะเหมือนช่วงนี้คุณรออยู่ด้วยแหละบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะมันจะมีเงินเข้ามานะคะมันจะมีเงินเข้ามาให้คุณได้ใช้ได้จ่ายได้หมุนเงินนะคะมันเป็นลักษณะของค่าใช้จ่ายประจำที่คุณต้องใช้จ่ายเนี่ย มันจะมีโอกาสที่กำลังจะ เขาเรียกว่ามีความหมุนเงินให้คล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เงินมาจากน้ำพักน้ำแรง8เหรียญนะคะ8เหรียญเป็นลักษณะของการลงมือลงแรงในการปฏิบัติในการทำงานนะคะอย่านิ่งอยู่เฉยๆใช้ความคิดแล้วก็ลงมือทำด้วยนะคะ8เหรียญมันจะเป็นลักษณะของ ให้เราทำงานอย่างสม่ำเสมอเนอะให้เราลงมือปฏิบัติเนอะมันไม่มีอะไรที่มันลอยมาได้ฟรีๆเนอะในโลกนี้ของฟรีมันไม่มีในโลกเนอะมันต้องลงมือมันต้องใช้แรงมันต้องเหน็ดเหนื่อยถึงจะได้เงินนะคะแต่เงินที่คุณจะได้เนี่ยมันมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถงานที่คุณถนัดงานที่ใครก็ทำแทนคุณไม่ได้คุณอาจจะเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องของ งานศิลปะงานออกแบบงานตัวเลขแบบนี้มันไม่มีใครทำแทนคุณได้ต้องเป็นคุณที่ทำงานชิ้นนั้นออกมาสำเร็จและมันจะเกิดเป็นเม็ดเงินเงินเยอะด้วยนะเงินเยอะเงินมากมาจากการลงมือทำนะคะ ใครรอเงินอยู่นะคะรีบหาวิหนทางหาวิธีทำงานและมันจะเกิดเป็นเม็ดเงินนะคะ ใบต่อไป Seven of Cup Seven of Cup เป็นลักษณะของความคิดจินตนาการมโนสร้างภาพก็ได้สร้างให้มันเกิดจินตนาการสร้างให้มันเกิด พลังงานดีๆพลังงานในแง่บวกนะคะช่วงนี้คุณอาจจะใช้ความคิดเยอะ ใช้อยากคิดอยากมีอยากเป็นหรือทำให้คุณแบบกุ้มใจอ่ะบางคนคิดมากกุ้มใจเนอะอยากได้หลายอย่างอยากได้รถอยากได้บ้านอยากมีฐานะที่ดีขึ้นอยากมีเงินนะคะ เขาเลยแบบเหมือนแบบส่งพลังมาบอกว่าให้คุณใช้ ความคิดดีๆพลังงานดีๆในแง่บวกหรือบางคนอาจจะกำลังใช้กฎของแรงดึงดูดอยู่ก็ได้เนี่ยคุณกำลังใช้ความคิดไปในหนทางที่ดีและพลังงานดีๆเหล่านั้นมันจะดึงดูดสิ่งดีๆที่คุณต้องการเข้ามาหาตัวคุณนะคะใครสนใจในเรื่องของแรงดึงกฎของแรงดึงดูดก็ลองไปสืบไปค้นหาใน YouTube มันจะมีบอกอยู่เยอะเลยนะคะในเรื่องของการใช้กฎของแรงดึงดูดมันเป็นพลังงานควอนตัมฟิสิกส์เนาะมันไม่ใช่เรื่องของความงมงายการใช้ความคิดใช้จินตนาการในแง่บวกคิดบวก เพิ่มพลังงานในแง่บวกให้กับตนเองเยอะๆทุกวันนะคะคิดอยากได้เงินคิดอยากได้งานคิดแต่สิ่งดีๆคิดถึงความ บางคนอาจจะอยากอยู่กับธรรมชาติก็คิดถึงเรื่องที่เราอยากเป็นอยากมีอยากทำในทุกๆวันนะคะให้มันเกิดเป็นจินตนาการและสมองมันจะแบ่งสมองมันจะแบ่งแยกไม่ได้ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยสมมุติเราอยากได้รถ เราก็เลยคิดว่าเราได้นั่งในรถแล้วได้ขับรถแล้วประมาณนี้เนาะในเรื่องของกฎของแรงดึงดูดเนาะสมองมันจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ย เราได้รับมันหรือยังมันก็เลยพยายามดึงดูดหรือทำในสิ่งที่เราคิดย้ำๆทุกวันให้เกิดเป็นเรื่องจริงแบบประมาณนี้นะคะกฎของแรงดึงดูดนะTwo of Cups ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีใครบางคนอาจจะกำลังได้พบรักได้พบคู่ใครบางคนอาจจะดึงดูดเอาคู่รักเอาคนรักกัลยาณมิตรเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะคะเขาเป็นลักษณะของคนที่เข้ามา support เข้ามาดูแลเข้ามาเติมเต็มนะคะมีบางคนอาจจะได้พบคู่คนที่เป็นคู่จริงๆของคุณเลยก็ได้ในช่วงนี้นะคะThe Hierophant ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานำทางเปิดทางให้คุณได้พบกับคนที่เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณนะเนี่ย เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้นะคะหรือใครที่มีคู่อยู่แล้วมีคนพูดคุยกันอยู่แล้วช่วงนี้คุณอาจจะได้ไปพูดคุยกันในฐานะเอาผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาคุยตกลงเจรจามั่นหมายพูดถึงไปเรื่องถึงการแต่งงานมีคู่ครองเลยก็ได้นะคะเนี่ย ช่วงนี้เขาเรียกว่าผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่รักใคร่ผู้ใหญ่เมตตานะคะให้คิดดีเอาไว้พูดดีๆเข้าไว้นำแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตนเองนะคะเนี่ยผู้ใหญ่เมตตา งานของคุณก็จะแบบเขาเรียกว่าถ้ามันมีปัญหามันติดขัดในเรื่องของงานในเรื่องของ สถานะอะไรทางการเงินอะไรที่คุณติดขัดเนี่ยที่คุณ มันเหมือนมันไม่คล่องเนาะช่วงนี้ให้ลองปรึกษาผู้ใหญ่ดูก็ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานถ้าเป็นเรื่องงานผู้อาวุโสแต่ถ้าเป็นที่บ้านก็อาจจะเป็นผู้ปกครองอาจจะเป็นพ่ออาจจะเป็น บิดาอะไรแบบนี้คนที่เราให้การเคารพนับถือเนี่ยเขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะแต่เนี่ย The Hierophant เป็นไพ่พระเนาะช่วงนี้คุณอาจจะสวดมนต์คุณอาจจะปฏิบัติธรรมเนี่ยคุณอาจจะนั่งสมาธิเนี่ยไพ่พระขึ้นมา บ่งบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณมาถูกทางแล้ว แล้วคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะอยากได้อะไรลองขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะท่านจะประทานพรให้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ชัดเจนอ่ะโอ้มีใครอธิษฐานขอพรอยากเป็นมหาเศรษฐีใน King of Pentacles คุณจะร่ำรวยมั่งมีมั่นคงมากมายในเรื่องของการเงินนะคะนี่เขาเป็นความมั่นคงที่สุดในเรื่องของการเงินนะเป็น King เป็นราชาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ย เป็นไพ่ของมหาเศรษฐีนะคะใครคิดอยากร่ำรวยมีเงิน เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนเนี่ยคุณอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณตั้งจิตเขาเรียกว่าใช้กฎของแรงดึงดูดดึงดูดเอาความรักดึงดูดเอาความสุขและดึงดูดเอาเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตเนี่ยภายใน7วันนี้แหละ Five of Pentacles นะคะ Five of Pentacles เป็นลักษณะของการคิด กลัววิตก กลัวเงินไม่พอใช้ กลัวมีเรื่องติดลบในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบ ทำงานเยอะหน่อย เพราะว่าฉันกลัวในเรื่องที่การจะมีภาวะฝืดเคืองในเรื่องของการเงิน ถ้าใครกลัวก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการใช้เงิน ในเรื่องของการจับจ่ายให้ดีนะคะ เพราะมันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่กำลังจะต้องใช้จ่ายออกไปมันเป็นค่าใช้จ่ายประจำอะค่าน้ำค่ารถค่าไฟผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรประมาณนี้ค่าใช้จ่ายประจำที่มันจะต้องใช้จ่ายออกไปอะนะคะ มันมีอยู่แล้วเนี่ยนะทุกคนมันก็มีค่าใช้จ่ายเนาะมันเลยทำให้คุณวิตกทำให้คุณกังวลนะคะ กังวลกลัวเงินไม่พอแต่จริงๆอ่ะคุณมีเงินนะ แต่เงินก้อนนี้คุณเหมือนคุณเซฟไว้ คุณเก็บไว้ กลัวว่าฉุกเฉินแล้วคุณจะไม่พอใช้ คุณจะไม่มีเงินก้อนที่จะเอามาใช้ในยามฉุกเฉินคุณก็เลยเหมือนแบ่งเงินก้อนนี้เก็บเอาไว้ หรือคุณอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานประจำก็ได้ คนทำงานประจำก็อาจจะกินเงินเดือนเนอะก็รอเงินเดือนที่กำลังจะออกมาคือตอนเนี้ย ช่วงนี้เงินยังไม่ออกช่วงปลายเดือนแล้วด้วยเนอะพอปลายเดือนแล้วเหมือนแบบฝืดฝืดเคืองเคืองหน่อยฝืดฝืดเคืองฝืดเคืองไม่ใช่เคืองเคืองแบบโกรธนะฝืดเคืองในเรื่องของการเงินสักหน่อยนะคะเนาะแต่ไม่ต้องกลัวมี King of Pentacles เข้ามาแล้วนะคะเขามาบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณพยายามสิ่งที่คุณอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คุณนั่งสมาธิสิ่งที่คุณแบบคิดอยากมีอยากเป็นอยากได้เนี่ยคุณจะสมหวังโดยเฉพาะในเรื่องของความรักการมีคู่ครองและการมีคู่ครองนะคะและในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ หรือใครที่อยากสำเร็จอยากมีเงินคุณต้องลงมือทำงานนะคะลงมือทำงานสร้างฐานะให้มันเป็นกอบเป็นกำเป็นความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมานะคะ โอเคนะคะ7วันต่อจากนี้ขอให้คุณเลิกวิตกเลิกกังวลได้แล้วบางทีนะคนนี้คนที่เป็นตัวคุณที่นอนไม่หลับอยู่เนี่ยที่นอนไม่หลับที่คิดมากเนี่ยไพ่ประจำตัวตนของคุณใบแรกนะอาจจะเป็นลักษณะของการนอนดึกนอนน้อยอาจจะมาจาก ติดโซเชียลติดซีรีส์อะไรหรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้มาจากความมีปัญหา หรือบางคนอาจจะใช้เวลาทำงานในช่วงเวลากลางคืนก็ได้ในช่วงนี้หรือบางคนอาจจะนอนแล้วฝันร้ายก็ได้เนาะแต่เราว่าทุกปัญหามันมีทางออกนะคะเดี๋ยวคุณจะรู้วิธีทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นมันจะมีเงินเข้ามามีคนรักคนดีๆเข้ามาช่วย support คุณ เดินทางไปกับคุณแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณเพราะคนนี้เขาเป็นกัลยาณมิตรนะคนที่กำลังจะเข้ามาคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาเนี่ย เขาเป็นกัลยาณมิตรถ้าไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักก็อาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนเป็นคน คนคุย คนชี้นำแนวทาง เป็นคนที่จะมาปรึกษาหารือกันในเรื่องของงาน เป็นคนที่แนะนำสิ่งดีๆให้เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรนะคะ โอเคนะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ 7 วันหลังจากนี้ให้คุณพบเจอกับสิ่งดีๆ เจอกับความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะเจอกับความรักเจอกับความสุข มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนำทางให้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆนะคะ วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ ส่วนตัวกับเรานะคะ ติดต่อได้ที่ ID Line เนอะหรือใครชอบใครถูกใจคลิปที่เราอ่านให้นะคะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ขอบคุณที่อยู่ใต้คลิป หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะ วันนี้เราลาไปก่อน ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาชมใหม่นะคะ รบกวนนะคะ ช่วยกดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ